ล่าสุดพี่น้องครับผมหนุ่มเขมรบอกว่าประเทศไทยเคลมวัฒนธรรมพี่น้องนะครับ ว่าประเทศไทยเคลมนะครับผมล่าสุดว่าประเทศไทยนะครับเคลมวัฒนธรรมนะครับผมสงกรานต์นะครับแล้วก็ นะครับผม ดึงนักท่องเที่ยวมานะครับผมประเทศไทยนะครับป้าพี่น้อง ไปเคลมกันแน่พี่น้องครับผมไปเคลมกันแน่นะครับนี่คือต้นตำรับนะครับพี่น้อง ที่ยูเนสโกนะครับไว้วางใจนะครับผมพี่น้องมอบให้ประเทศไทยนะครับผม มอบให้ประเทศไทยนะครับบอกเลยว่าสุดยอดครับผมพี่น้องครับ โอ้โหนะครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับสุดยอดคึกครื้นมากๆนะครับ นี่ครับผม แตกนะครับผมเนาะ สุดยอดจริงๆครับพี่น้องนะครับบรรยากาศ เบิ่งครับบรรยากาศล่าสุดนะครับผมอยู่ที่สีลมนะครับ หนึ่งเดียวในโลกอีดีพี่น้องนะครับผมเนี่ยสมกับคำว่ายูเนสโกรองรับเนาะ สมกับคำว่ายูเนสโกรองรับครับผมพี่น้องครับ โอ้โหมากันเยอะมากครับผมแน่นทุกจุดนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน สองภาคฝั่งนะครับเดินลงข้างได้แล้วครับผมตอนนี้นะครับ ยอดนะครับผม เนี่ยฝั่งนี้นะครับ ป้าพี่น้องมือผ่ามั่วดินเนาะ สองภาคฝั่งนะครับผมแน่นนะครับผมนะล่าสุด สีลมแตกอย่างแท้จริงนะครับผม ดูครับผมบรรยากาศล่าสุดนะครับ อ๋อพี่น้องนะครับผมเมืองเอาเลยครับผมเนาะนี่ หนึ่งเดียวในโลกอีนี้พี่น้องนะครับผม บอกเลยว่านุ่มคอมเมนต์ที่บอกว่าประเทศไทยเคลมนะครับผมผมบอกไว้เลยว่า ใครคือนะครับผมใครคือต้นตำรับนะครับพี่น้อง บอกเลยว่านะครับชาวต่างชาตินะครับผมคนโมอยากไปหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับประเทศ อ่ากัมพูชานะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เล่นกันไม่รู้เอาอะไรมาเล่นกันนะครับพี่น้องนะครับปลา ถุงยางใส่กันเนาะ เนี่ยครับผม โอ้ สุดจัดสุดจัด สุดจัดประหลัดบอกครับผม มากันเยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้ สมซื่อพี่น้องครับผมสมซื่อจริงๆนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับผม หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ยูเนสโกนะครับผมขึ้น นะครับ ขึ้นทะเบียนนะครับผมเนาะสงกรานต์เมืองไทยครับผมสุดยอดสุดยอด ดูนะครับผมชาวต่างชาตินะครับ ตอนนี้ลงไม่ได้พี่น้องครับแน่น ถ้าลงได้ก็ขึ้นไม่ได้นะครับผมเพราะว่าคนเยอะมาก โอ้โหนะครับ สองฟากฝั่งแทบไม่มีทางเดิน ของแท้ของจริงต้องแบบนี้ครับผมไม่มีคำว่าเคลมของใครนะครับเนาะ ประเทศไทยคือต้นตำรับอย่างแท้จริงนะครับถ้าไม่ใช่ ของไทยและใครจะจะเป็นของใครแล้วครับพี่น้องเอ๋ย นะครับถ้าไม่ใช่ของไทยนะครับยูเนสโกคงไม่ขึ้นนะครับทะเบียนให้หรอกครับผม นี่ครับผมบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ บอกเลยว่ามากันแน่นนะครับแน่นขนาดนี้นะครับ ว้าพี่น้องเลยออนซ่อนแถวออนซ่อนว่านะครับมากันหลายขนาดนี้ ผมบ่รู้ว่าผมสิลงทางไหนพี่น้องนะครับบ่จักทางลง ลงบ่ไรครับคนหลายแห้งครับ คนเยอะมากครับผม โอ้โหนะครับมืดฟ้ามัวดินนะครับผมล่าสุด โอ้โห พี่น้องครับสุดยอด ใครจะกล้าเคลมแบบนี้พี่น้องเลยนะครับผม โอ้โหพี่น้องครับ โอ้โหสุดยอดนะครับผม ยอดความปัง ตอนซ่อนครับผมพี่น้องครับประเทศไทยเนาะจัดหนักจัดเต็มดีครับ ของแท้ดีครับพี่น้องเลยนะครับของจริงแบบนี้นะครับผม แบบนี้พี่น้องครับผมบ่มีคำรักเข้มไขแน่นอนนะครับ แบบนี้ของแท้ของจริงนะครับประเทศไทยนะครับจัดหนัก โอ้นะครับผม สมราคาพี่น้องครับผมเนาะของจริงดีครับ มากันแบบนี้เลยครับผม อ๋อพี่น้องมืดฟ้ามัวดินนะครับบอกเลย มหาสงกรานต์ต้องยกให้ไทยครับผม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศล่าสุดนะครับผมนะ แน่นทุกที่ครับ โอ้โหนะครับผม นี่ครับ มวนกันเลยครับพี่น้องคึกคืนร้ายครับ สุดยอดครับผม ของแท้ไม่มีคำว่าเคลมนะครับไม่มีคำว่าเคลมใครนะ
ถามก่อน ว่าไหวไหม กูไหวพวกมึงไหวหรือเปล่า น้ำมันจะเอาน้ำจากไหนก่อน เอางี้
หนึ่งเดียวในโลกนะครับผมสงกรานต์นะครับที่จัดแบบนี้ได้นะครับผม ของแท้ที่พี่น้องเลยนะครับบอกเลยว่านะครับหนุ่มเขมรที่บอกว่าประเทศไทยเข้มผมอยากให้มาเห็นกับตาพี่น้อง ว่าเขาเล่นกันแบบนี้ดีครับผม ผมบอกเลยนะครับผมว่า ถ้าคิดว่าประเทศไทยเข้มนี่ครับประเทศไทยคงจะบ่จัดรายงานอะไรอลังการนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือของแท้นะครับต้นฉบับอย่างแท้จริงนะครับ ต้นฉบับต้องอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือต้นฉบับอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องเบิ้งครับ สองภาคฝั่งเนาะครับผมตอนนี้นะครับเดือดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็เดือดนะครับผม เนี่ย นะครับผมคนเยอะมากๆนะครับผม ผมบอกไว้เลยนะครับบ้านหนึ่งเดียวในโลกเนาะที่จัดงานและอลังการนะครับ เนี่ยของจริงของแท้นะครับพี่น้องเลย ของแท้แน่นอนนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ชาวต่างชาตินะครับหลายๆคนเนาะ โอ้โหนะครับเนี่ยครับฝั่งนี้ โอ้โหสุดยอดนะครับผม ของแท้พี่น้องเอ้ยนะครับของแท้ นู่นครับผม แทบไม่มีทางเดินนะครับตอนนี้ โอ้นะครับของจริงของแท้จริงๆครับผม มืดพาโมดินพี่น้องนะครับ สุดยอดคำว่าสงกรานต์นะครับผม โอ้โหนะครับ เขมรคิดได้ไงว่าไทยเคมนะครับผมเบิ้งครับ หนุ่มเขมรคอมเมนต์เดือดนะครับว่าไทยเคมนะครับผม เพราะว่าประเทศตัวเองไม่มีใครอยู่พี่น้องนะครับไม่มีใครไปเที่ยวนะครับเหลืออดนะครับ อ๋อพี่น้องสีร่มสีร่มครับคากีดี สีร่มคากีดีพี่น้องเลยนะครับ ของจริงของแท้ต้องแบบนี้ครับพี่น้อง โอ้โหนะครับผม อะไรจะขนาดนี้พี่น้องเลยนะครับ สุดยอดคำว่าสุดยอดผมไม่รู้ว่าจะพูดกี่คำนะครับผมเพราะมันอลังการจริงๆพี่น้อง อ่าครับสุดยอดนะครับ นี่ครับผมฝั่งด้านบนเนาะ ก็เดินไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ โอ้โหนะครับ มืดฟ้ามัวดินพี่น้องครับผมล่าสุดล่าสุดนะครับผมบรรยากาศ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับผมพี่น้องสงกรานต์ที่เยอะขนาดนี้เนาะก็ประเทศไทยนี่แหละครับ ดูครับผมบรรยากาศนะครับล่าสุด เนี่ยครับผม ฟ้าพี่น้องครับแน่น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  ไปจุดไหนก็มีแต่คนนะครับผมตอนนี้ บอกไว้เลยนะครับบ้าแบบนี้นะครับไม่มีประเทศใดนะครับที่จัดงานได้ขนาดนี้นะครับผม โอ้โหพี่น้องครับผม ระดับโลกจริงๆพี่น้องครับ หนึ่งเดียวในโลกจริงๆที่ทำแบบนี้ได้นะครับผม ว้าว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 พี่น้อง โหครับ เนี่ยครับด้านบนเนาะ ใครจะเคลมใครก็รู้เอานะครับผม เนี่ย โอ้โห พี่น้องครับ เห็นแล้วขนลุกขนพองนะครับผม แตกแบบนี้เลยครับผมสีลม คนนับร้านพี่น้องครับอยู่จุดนี้นะครับผม ว้าพี่น้องเลย สุดยอดครับพี่น้องครับผมโอเคครับผมเนาะพบกันที่พี่นานะครับผมว่าจะ พาไปดูอะไรครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าแน่นนะครับผมเนาะ หนุ่มเขมรนะครับที่บอกว่าประเทศไทยเคลมนะครับดูเอานะครับผมว่าใครเคลมใครกันแน่นะครับ นี่คือของจริงของแท้พี่น้องนะครับผมนี่คือของแท้ครับ สุดยอดครับผมโอ้โห นี่ครับผมเนาะ โอเคทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมโอ้โหพี่น้องครับออนซ่อนดีๆครับผม สวัสดีสบายดีครับผมครับ